ຂໍຂອບໃຈໃນຄວາມຫວັງດີທີ່ອຸດສ່າບອກຂ້ອຍວ່າເຮົາເປັນຄົນລາວ ເຮົາอยู่ซื่อๆบ่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขาเจ้า โอ๊ย สมัยนี้แล้ว อันไหนมันบ่ดีบ่งามบ่ถูกบ่ต้องก็ต้องเว้า แล้วช่องนี้เป็นช่องของข้อย ข้อยมีสิทธิ์เว้า ข้อยอยากเว้าหยังก็เป็นเรื่องของข้อย
ล่าสุด สาวลาวหัวใจเขมร ทัวร์ลาวลง หลายๆคนนี่ก็เข้าไปตักเตือนเธอ เรื่องเธอแสดงความคิดเห็น เข้าข้างเขมรชัดเจน โจมตีประเทศไทย เพราะว่ามีผัวเป็นคนเขมร สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยกครับ พี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้กับประมาณหกโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องทาง ช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงเท่านั้นครับพี่น้องครับ ล่าสุดนะครับ สาวลาวคนนี้ที่มีสามีเป็นคนเขมร เป็นแม่ค้าออนไลน์ทำธุรกิจในประเทศเขมร ก็ได้ออกมาตอบ อาชาวเน็ตหรือว่าทัวร์ลาวเนี่ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาเข้าไปถล่ม บางคนก็บอกว่ามึงตายอยู่เขมรนั่นเด้ออีนาสันดาน อ่าอีไฟตำอ่าเขาก็ว่าให้เธอเธอก็เครียดเด้แต่ว่าก็ทำท่ามึน อ่าเพราะว่าตั้งหลักปักฐานอยู่ในประเทศเขมรอ่าเดี๋ยวลองไปฟังคลิปกันครับพี่น้อง
ຂໍຂອບໃຈໃນຄວາມຫວັງດີທີ່ອຸດສ່າບອກຂ້ອຍວ່າເຮົາເປັນຄົນລາວ ເຮົາอยู่ซื่อๆบ่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขาเจ้า โอ๊ย สมัยนี้แล้ว อันไหนมันบ่ดีบ่งามบ่ถูกบ่ต้องก็ต้องเว้า แล้วช่องนี้เป็นช่องของข้อย ข้อยมีสิทธิ์เว้า ข้อยอยากเว้าหยังก็เป็นเรื่องของข้อย คันบ่อยากฟังก็รับบ่ได้ก็ next โอเค อืม ข้อยเป็นคนลาวที่กัมพูเชีย ข้อยรู้ข้อยเห็นเบิดทุกอันทุกแนว ข้อยรู้ ข้อยบ่ได้เป็นคนลาวที่ว่าอยู่ลาวแล้วก็ฟังแต่ข่าวปลอมจากไทย แล้วก็พากันซังกัมพูเชียตามไทย ถูกบ่ บ่เคยมาเนี่ยอันที่ว่าซังเขานี่บ่ได้เคยมาเด้นี่บ่ได้เคยมาจักเทื่อนี่ลองมาเบิ่งแม่อยู่นี่หั้นนะ คนอยู่นี่หั้นนะใจดี ให้เกียรติชาวต่างชาติ ให้เกียรติคนลาว ให้เกียรติทุกคนที่มาเหยียบแผ่นดินนี้ มาเหยียบแผ่นดินเขาเจ้า เขาเจ้าให้เกียรติบ่ได้เป็นตาย้านจ้า แล้วสมเด็จฮุนเซนหั้นนะก็บ่ได้เป็นตาย้านจ้า
นี่แหละครับพี่น้องครับที่ออกมาชี้แจงประเด็นเรื่องทัวร์ลาวหรือคนลาวเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ ในเชิงลบเอาง่ายๆคือไม่ยืนฝั่งเธอเพราะว่าเธอเชียร์เขมร ถามว่าเรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องชอบไม่ชอบเนี่ยคือมันสามารถแสดงออกได้บนแพลตฟอร์มหรือว่า Facebook เพจส่วนตัวนะครับแต่บางทีมันก็ต้องดูกระแสนิดนึง นะครับว่ากระแสส่วนใหญ่คนลาว แสดงความคิดเห็นถ้าแสดงความคิดเห็นนะ ในโลกโซเชียล เฟซบุ๊ก หรือใดๆก็แล้วแต่สถานการณ์ไทยและกัมพูชาเนี่ยเธอก็น่าจะเข้าถึงเน็ตเนาะ เธอก็น่าจะรู้นะครับว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศลาว แล้วก็คนลาวที่ทำงานเมืองไทยเนี่ยเขามีความคิดเห็นไปทางไหนนะครับ <coughs> อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับอ่าที่เธอออกมาชี้แจงเธอบอกว่าประเทศกัมพูชาเนี่ย เป็นประเทศที่น่ารักเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวต่างประเทศอ่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยก็ใจดีนิสัยดีนะครับรู้จักฮุนเซนด้วยนะเออ สงสัยโดนบักฮุนเซนสี่เรียบร้อยนะครับอ่าฮุนเซนปล่อยไปตัวทีบตัวแดนมาเนี่ยก็ได้แต่งงาน มีลูกมีเต้ามีครอบครัวเออกับ อ่าผัวเป็นคนเขมรนะครับ การแสดงความคิดเห็นเนี่ยเอาง่ายๆนะ กลับไปประเทศลาวนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิมีปัญหาหรือบ่ อ่าเพราะว่าการแสดงความคิดเห็นหลายๆคลิปนี่โจมตีประเทศไทยตลอดอ่าผู้หญิงคนนี้เนาะอ่า ความสัมพันธ์ไทยกับลาวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เด้พี่น้องครับ กับความเว้าความจาของ อ่าสาวลาวหัวใจเขมรคนนี้เนาะ ความมั่นอกมั่นใจเนี่ยว่าโอ้ยประเทศไทยนี่เริ่มสงครามก่อนเพิ่นว่าอือ ประเทศไทยเป็นผู้ลุกลานประเทศไทยนี่ยิงถล่มปราสาทเพิ่นว่า ไอ้ที่จริงแล้วประเทศไทยไม่ได้ต้องการปราสาทหรอกต้องการดินแดนเขมรเพิ่นว่า นี่แหละเขาเอิ่นว่า สงสัยนะเอาเบิงนั่งเบิงนั่งฟังคักๆแล้วนะ สงสัยผัวเขมรเนี่ยเอาง่ายๆเอาค่อยให้อมซุมือซุมือ ก่อนนอนก็เลยเงยหัวบ่ขึ้นอ่าบ่ฮู้ว่าความจริงเป็นจังใดอ่าเพิ่นว่าต้องมาเที่ยวเขมรเพิ่นว่า ถ้ามาเที่ยวเขมรนี่จะรู้ว่าเขมรเนี่ย เขามีแต่ข่าวจริงไม่มีข่าวปลอมเฟกนุง fake news ไม่มี อ่าคนที่ไปโจมตีเธอเนี่ยเคยมาเขมรหรือยังหมายถึงคนลาวที่ไปโจมตีเธอน่ะ เคยมาเที่ยวเขมรหรือยังเอาใครจะไปเที่ยวเขมร ไปเบิงเอียงอยู่ประเทศเขมร อ่าประเทศเขมรขึ้นชื่อนะครับเป็นประเทศสแกมเมอร์ฐานสแกมเมอร์นะครับเป็นประเทศที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ ในสายตานานาประเทศ ล่าสุดนะครับผู้นำเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ สั่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับไปช่วยพลเมืองคนเกาหลีใต้เสียชีวิตในเขมร แล้วก็สูญหายนะครับทั่วโลกก็ตีแผ่หลายประเทศนะครับเอ่อเขาห้ามไปเที่ยวเขมร เพราะอยู่ในช่วงที่ไม่มีความปลอดภัย อ่าเรื่องสแกมเมอร์บุคคลสูญหายนะครับ อ่าอันนี้แสดงว่าไม่เคยดูสื่อไทย นะครับไม่เคยดูสื่อไทยเลยดูแต่สื่อเขมร เพราะว่าโดนของเขมรโดน <laughs> อ่าโดนกุนไสหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอืม นี่แหละครับพี่น้องฝากถึง เอฟ ซี พี่น้องในช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงและ เอฟ ซี พี่น้องชาวไทยทุกท่าน อันนี้คือเป็นเฉพาะผู้หญิงคนนี้ จำนะครับว่ามีผัวเป็นคนเขมรมีธุรกิจอยู่ในเขมรก็เลยต้องอวยเขมรสุดฤทธิ์แต่ไม่ควรที่จะมาโจมตีประเทศไทยว่าประเทศไทยเริ่มสงครามประเทศไทยสร้าง fake news อ่าคนไทยนิสัยไม่ดีอ่าไม่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมึงจะอวยเขมรมึงอวยไปเถอะครับมึงอย่ามาพาดพิงถึงประเทศไทยเพราะคนไทยที่คนลาวที่ทำงานในเมืองไทยเขาจะเดือดร้อน คนไทยบางคนเนี่ยนะครับที่เขาแยกแยะออกก็ดีนะครับบางคนเขาคิดว่าเป็นเพราะมึงไงแต่คนลาวนิสัยไม่ได้เป็นแบบนี้นะดูหน้าตาก็ไม่ใช่ลาวนะครับเหมือนลูกครึ่งเหมือนจีนเหมือนเวียดนามมากกว่านะครับอ่าแต่ไปสร้างเรื่องนะครับอ่าสร้างเรื่องสร้างปัญหาอ่าคนลาวบ่ได้ไปอยู่ในเขมรเด้อสิบอกให้อ่าคิดดีๆเด้อสาวคิดดีๆอ่าสังคมนี่นะครับพี่น้องครับสังคมนี่อยู่บ่อนใดอ่าอาศัยอยู่ในประเทศใดก็แล้วแต่มันต้องเบิ่งว่าคนส่วนหลายเนี่ยคันเข้าถึงเน็ตนะคนส่วนหลายเข้าไปในทิศทางใดอ่าอันนี้เขาเรียกว่าคนฉลาดนะครับอย่าไปยึดกับตัวเองว่าโอ้ยตัวเองนี่อยู่ในประเทศเขมรเนี่ยมีเงินมีทองแล้วอ่าทุกอย่างดีที่สุดแล้วอ่ะโอเคนะครับอ่าขอให้อยู่ได้ตลอดรอดฝั่งเด้ออ่าถ้าวันไหนพลาดขึ้นมานี่เรียบร้อยนะจะบอกให้เออโอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยครับพี่น้องครับสบายดีสวัสดีครับ